สวัสดีครับกิตติครับวันนี้มาหาพี่นุ้ยมาหาร้านพะเยาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหขอตะแบงเสียงหน่อยเพราะอยู่ติดถนนหลังนี้ออกแล้วท่านผู้ชมวันนั้นกิตติมาเที่ยวก่อนไม่ได้ถ่ายออกแล้วครับ บ้านกว้างเอากว้างกว่านี้นะ6 เมตร แล้วไปฝั่งนู้นนะ3 เมตร 50 21 ตารางเมตรท่านผู้ชม ขายถูกมากเดี๋ยวจะจัดฝาไม้แผ่นใหญ่ให้ พื้น ไม้แผ่นใหญ่ให้บันได1 เมตร 50 21 ราคาถูกจริงๆท่านผู้ชมเอาไปทำสำนักงานเอาไปวางทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้กิติมา จริงๆแล้วมา5 โมงเย็นแล้วท่านผู้ชมบ้านทรงปัญญามีสันตะเข้รางตะเข้4 มุมหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอน กระเบื้องลอนใหญ่เกรด A นะฮะ SCG ซาช้างร้านพะเยา ฝาตีแนวนอนครับท่านผู้ชมนี่โห นี่น้องกำลังจะยกนะกิติขอชิงถ่ายก่อน แต่บอกก่อนว่าพระอาทิตย์มันมาฝั่งนู้นเนาะ มันอาจจะไม่คมไม่เหมือนอยู่ตอนเที่ยงๆนะอาจจะมีบางมุมย้อนแสงนะหยดน้ำล้อมรอบนะฮะโดยเฉพาะเสาเป็นเสากลมเพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเสาเหลี่ยมก็ได้จะเอาหน้า8หน้า9คุยกับพะเยาคุยกับ น้องส้มกันนะ ตีแบบแนวนอนโอ้โหสำนักงานนี่สวยเลยท่านผู้ชมหรือไปดัดแปลงเป็นรีสอร์ทนะ จะให้กั้นห้องก็คุยนอกรอบนะครับท่านผู้ชมฮะมีหลังคายื่นมาอย่างที่เห็นหยดน้ำนี่โอ้โหหยดน้ำมันอย่างหนาเลยนะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังแกะเพื่อที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับวันนั้นกิติไม่ได้ถ่ายเสียดายนะโดยเฉพาะหน้าต่างครับหน้าต่างทรงยาวท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะเล่นด้วยกระจกนะครับนี่พื้นที่เต็มเลยครับ21 ตารางเมตรอันนี้อาจจะมีลังกระดาษเกะกะหน่อยแต่ให้ดูพื้นไม้ก่อน รับรองว่าพะเยาจัดไม้แผ่นใหญ่ให้นะครับท่านผู้ชมระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยแล้วตีฝ้าเพดานสูงเกิน2 เมตร 50นะท่านผู้ชมดูนะฮะอ้าวเป็นไงหน้าต่างนี่ล้อมรอบขวางนุบานประตูนะฮะเล่นด้วยกระจกอนุบาลหน้าต่างทรงยาวนะฮะ แล้วก็วงกบนี่คือต่ำเลยเป็นสำนักงานวางหัวไร่ปลายนาเสียดายของเอาไปประกบบ้านหลังใหญ่เลยครับท่านผู้ชมซื้อโครงการพะเยานี่ไม่มีวันผิดหวังแน่นอนเพราะเขาจัดไม้แผ่นใหญ่ให้ไม้หนาไม้ดีเกรด A นะเดี๋ยวเราไปทางดูทางบันไดทางขึ้นนิดหนึ่ง ฝาตีแนวนอนนะครับ จะให้ไม้ใหญ่กว่านี้คุยนอกรอบกับพะเยานะแกมีไม้เยอะเลยท่านผู้ชมแล้วไม่มีการต่อไม้นะว่าไอ้นี่นี่นะ4 เมตร5 เมตรนะตรงนี้นะ คือถ้า5 เมตรก็5 เมตร4 เมตรก็คือ4 เมตรท่านผู้ชมโอเคนะครับนี่ฮะสวยงามครับนี่บันไดทางขึ้นนะ ดูแล้วเกือบ2 เมตรนะท่านผู้ชมนะ2 เมตรเลยได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสไลด์บานประตูให้ดูนะครับ นี่นะใส่โลหะเกรด A ให้นะบานประตูจับตัวจับนะครับ เกรด A ให้นะครับ เป็นแบบสำนักงานนี่สวยมากเลยนะท่านผู้ชม ขอถ่ายนิดนึงนะผมไม่เข้ามาข้างในนิดนึงเรามาดูข้างใน นี่ฮะโอ้โหนะไม่เข้ามาก็เสียดายของเลยนะเนี่ย นะครับวันนั้นน้องก็ทำอยู่กิติไม่ได้ถ่ายหลังนี้นะ3 เมตร 50มุมนู้นไปมุมนู้น ไปนู่นนะ 6 เมตรนะครับท่านผู้ชม นะครับโอเคนะครับนี่คือดัดแปลงได้บ้างนะกุยรอบโดยเฉพาะความสูงของฝ้าเพดานที่ตีนะท่านผู้ชมนะแล้วไม้เนี่ยเห็นไหมไม้ยาวเลย6 เมตรนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปนิดนึง เอาบ้านมาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกบอกก่อนนะว่าหลังนี้ออกแล้ว หลังนี้ออกแล้วครับ เพิ่งเนี่ยกำลังจะเอาตัวยกขึ้นมาจะขึ้นยกขึ้นรถไปส่งให้ลูกค้า นะครับร้านพะเยาค้าไม้ใครอยากได้หลังนี้นะครับทรงปั้นหยาหลังนี้นะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอน SCG ตราช้างเกรด A แน่นอน 100% เลยนะแล้วเกี่ยวกับไม้เสานี่แน่นนะตัวคานเป็นคานหรือเสคู่นะครับระหว่างรอดนี่ถี่มากๆ27 กับ 30 เซนนะท่านผู้ชม นะบานประตูบานสไลด์นะครับฝาตีแนวนอนนะครับเป็นบางใบข้าวลิ่มนะฮะ ไม้ปูพื้นแผ่นใหญ่นะฮะระบุไม้ได้ราคาดูใต้คลิปเบอร์โทรศัพท์พี่โซน้องส้มแล้วก็พี่นุ้ยพะเยาอยู่ใต้คลิปเคาะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับรับสั่งทำบ้านน็อคดาวน์แบบมืออาชีพร้านพะเยาค้าไม้กำแพงเพชรอยู่ติดด่านตาช่างกำแพงเพชรครับกิติไปก่อนนะคิดจะสร้างบ้านซื้อบ้านจะไม่ขึ้นใจเลยโครงการที่ ฝีมือดีช่างดีนะฮะบริการดีใช้ไม้เกรด A บวกบวกร้านพะเยาค้าไม้กิติไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ